อ้าวไม่ทำก็ไม่มีคะแนนดิ แต่ก็ขี้เกียจอะ
เออ
สิบห้าด้วยซ้ำ
เรามาหาอะไรทำกันไหม
เฮ้ยเล่าเรื่องผีกันปะ
เอาดิ
ไม่เอาน่ากลัว
ไม่ มันไม่มีจริงหรอก มันก็แค่เรื่องเล่าตลกตลก
เออเรื่องแปลก
ขำอืมมันก็แค่เรื่องแปลก
กลัวเหรอ
ก็แค่เรื่องหลอกเด็กปะไม่กลัว
อ่ะไม่กลัวก็เอาดิ เรื่องอ่ะ มีชื่อว่าเครื่องเซ่นเว้ย
คือเรื่องอ่ะ มันมีอยู่ว่า มันมีผู้หญิงสองคนเป็นเพื่อนสนิทกัน คนหนึ่งเชื่อเรื่องผีมากขี้กลัวสุดๆอ่ะ แต่อีกคนอ่ะ
ตอนนั้นมี
ไม่กลัวอะไรเลย
เส้นไว้อะไปดูปะ
ตรงไหนอะ ไปดิ อยากเห็นเหมือนกัน
นี่ไงของเซ่นไหว้
เขาเซ่นอะไรกันวะ
ไม่รู้
อยากไปดูใกล้ๆอ่ะ มึงว่าเขามีไว้ทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ย จะทำอะไรอ่ะ
มึงก็รอดูดิ
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ดิทำแบบนี้ทำไม
มึงคิดว่ามีจริงเหรอ
เออ
มีก็มาดิกูจะกินให้หมดเลย
เครื่องเซ่น
หมายถึงสิ่งของที่นำมาใช้ในพิธีกรรมหรือการเซ่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บรรพบุรุษ เทพเจ้า หรือสิ่งเร้นลับต่างๆ ตามความเชื่อทางศาสนา ทางวัฒนธรรม ทางบุคคลภาค เป็นต้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงความเคารพ สำนึกบุญคุณ ขอพร เป็นต้น โดยเซ่นไหว้เครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ ก็จะมีอาทิเช่น ข้าวสวย ผลไม้ ขนมหวาน ชา เหล้า รวมทั้งดอกมะ รวมทั้งดอกไม้ต่างๆ เช่น ดอกดาวเรือง ดอกมะลิ พวงมาลัย หรือแม้กระทั่งผลไม้ เครื่องดื่ม อื่นๆ เป็นต้น